โอเค สวัสดีวันนี้ก็ จะมารีวิวสกุชชี่ ที่ทำเองเคไปดูกัน ชิ้นแรกก็เป็นอันเนี้ย อันนี้มันสโลปถุง ไม่ค่อยสโลป เละมาก อันต่อมาก็ นุ่มทำจากพับ อันต่อมาก็สโลว์เพราะถุงสโลว์มาก สโลว์ จริง แล้วก็ อะไร แล้วก็อันนี้ โอเค วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่ถ่ายแล้วก็ ถ่ายแบบ เอาอันนี้มา เพราะว่าอันนี้เป็นถุงผ้า มั้ง อันนี้ไม่ได้สโลว์เพราะถุง แต่ มันสโลว์ดู สโลว์มาก สโลว์